เฮ้ย เฮ้ย ว้าย ว้าย ว้าว
ขอบคุณพี่เดชที่มาหา Ikq LeBron นะครับ แล้วก็ผมก็ติดตามช่องพี่อยู่นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่พ่อก๊อฟอีกเช่นเคยนะครับ ถ้ามาคนเดียวแบบนี้เนี่ยต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของอิคคิวครับ เฮ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ วันนี้แล้วเพราะว่ามันเลยเที่ยงคืนแล้ว วันเกิดลูกทั้งทีต้องมีอะไรที่พิเศษแน่นอนครับ นี่เราสั่งตัวนี้มา แล้วเราก็จะแปะไว้ตรงนี้ครับ นี่แล้วอิคคิวตื่นมาก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเซอร์ไพรส์ก็คือนี่ครับ เมื่อกี้แกะมาแล้ว นี่ก็คือนาฬิกาไอโม่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยไปใส่ไว้ในแขน อิคคิว คือใส่ให้เลย แล้วตื่นมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่มันมีปืนอยู่2กระบอกที่ อิคคิวเขาชอบมากและชอบมานานเลย นี่ Nerf Fortnite นะครับ การเซอร์ไพรส์ของเราเนี่ย นอกจากเขาจะดีใจที่ได้นาฬิกาแล้ว เดี๋ยวพอเปิดประตูออกมาเนี่ย จะให้เขาเห็นปืนเนี่ยวางอยู่ที่หน้าประตูครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีกระบอกหนึ่ง ซึ่งเขาดีใจเนี่ยเขาต้องอยากยิงแล้ว เขาจะวิ่งลงมาแล้ว แล้วเขาจะเห็นอีกกระบอกหนึ่งครับ คือกระบอกนี้ครับ นี่ อันนี้เป็น Nerf Mega นะครับ นี่กระบอกยาวมากเป็นไรเฟิลครับ เวลายิงครับ แค่นั้นไม่พอ เราแถมกระบอกนี้ไป น่าจะเป็นอันดับตัวท็อปเลยครับของ Nerf Rival ครับ นี่เราได้มือสองมาเหมือนกันครับ บรรจุได้เป็น100นัดครับปืนนี้หรืออีกแผนนึงครับ อันนี้เด็ด แต่ว่าเราไม่รู้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า ก็คือ ไอดอลของ อิคคิว ก็คือ My Magnet แต่ว่าเราจะแกล้ง อิคคิว ด้วยการบอกว่า My Magnet จะมาที่บ้านครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราตามแผนครับ เดี๋ยวนาฬิกาเนี้ยไปใส่ อิคคิว ครับ ลองจัดไปในห้องน้ำปึ๊บ ไปมาเข้าห้องน้ำครับ เราจะเจอปืนของเราปึ๊บ นี่เจอปืนนี้ถ้า ปึ๊บ
5 hours later.
Happy birthday นะครับ
ทำไมต้องสายด้วยอ่ะ
ก็ถ่ายไว้วันนี้วันเกิด 9 ขวบแล้ว กี่โมง
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว 7:32แล้ว เฮ้ยเดี๋ยววันดูนี่สิ ว้าว ว้าว แต่คิดกดไม่ค่อยได้เลยมือนี้ ขอบคุณครับป๊าป๊านี่เดี๋ยววันดูสิ คิดว่าเดี๋ยวคิดไปใส่แว่น
ล้างหน้าในห้องน้ำด้วยล้างหน้าเรียบร้อย
เหลือคิดแบบนี้ ว้ายเฮ้ย นี่มัน Fortnite นี่นะว้าว ใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยว้าวแต่มันต้องใส่ถ่านนี่นะ เฮ้ยเลวอนดูสินี่ไงที่ดูกระสุนเนี่ย
ว้าว
ว้าวเลยงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันแต่ว่านี่คิวขอบคุณครับป๊าเลวอนนี่ไงมันใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวคิวเอาไปเก็บ
แสดงว่าลง
ว้ายว้าว ว้าวเลบอนถือไปถือไปว้าวนี่มัน mega sniper นี่นะ ชักยังไง ชักยังไม่ได้เลย
อีคิวตกบันไดเหรอบอล
เท่มากเลยโอ้ปืนอย่างยาวเฮ้ยเฮ้ยมีลูกโป่งด้วย ว้าวโหจัดบ้านซะสวยงามเลยเฮ้ย ว้าวนี่วันปืนโอ้โห ดีใจ โอ้นี่มันปืนอย่างใหญ่เลยนะเนี่ยว้าว
โอ้โห โอ้นี่มันปืน100 นัดปะเนี่ย
เออใช่ทำไมมันใหญ่แล้วก็หนักด้วยเนี่ย ว้าวขอบคุณครับป๊าป๊าโอ้ หลบนะ ว้าวอย่างแรง โอ้ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือของขวัญวันเกิดของผมนะครับทุกคนนี่ก็เป็นของป๊าป๊ากับแม่แนนนะครับนี่อย่างใหญ่เลยนะครับได้ปืนเนิฟมาถึง3อัน3แบบนะครับมีทั้ง Fortnite Rival แล้วก็ Mega นะครับแล้วนี้มันเป็น
แล้วทุกอันอันที่ลูกชอบมากเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นอันนี้เนี่ยแต่อันนี้คือไม่รู้นะว่ามันมีอันนี้เนี่ยแต่มีแค่นี้มันก็ชอบแล้วแต่มีอันนี้อีกโอ้โห แบบยิงได้เยอะมากครับทุกคนแล้วก็
กี่นัดอะ
400 นัด
5 hours later.
สวัสดีครับตอนนี้
อะไรครับ
My Magnet กำลังจะมาครับเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์คิวครับตอนนี้คิวเนี่ยกำลังเล่นเกมกับเพื่อนๆอยู่ เดี๋ยวพี่เนทเขาจะมาจอดรถหน้าบ้านแล้วเราจะไปดูว่าอิคคิวจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวไปทำตามแผนกันครับไป
กดค้างไว้ แรง ขอดูดพลังน้องพลอยหน่อยได้ไหม
ไม่เนท จริงเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว
มาจริง มาจริงดิ
อ๋อจะ สีดำเหรอครับ
เออใจเย็น
ทางซอย334ครับ
จริงดิ
โอ้ นี่แรงมากสิ ผมชอบคุณครับ
ฮะแต่ซ้อมก่อนดิซ้อมนี่ถ้าเข้า มาแล้วเหรอ
มันคนละคันปะ
รถสีดำมาแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวให้คิว เดี๋ยวพ่อไปคุยกับเขากัน
จริงเหรอ ไม่รู้อะ
ไปดูดิตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ ไปแล้วเขาแล้วเหรอ
พี่พลอยเข้ามาพี่ภูมิเข้ามาพี่ภูมิ
เอาขนาดนั้นเลยเลย
ไหนอ่ะ
ดูดิเฮ้ยเขาอยู่อเมริกาไม่ใช่เหรอ
เออ
กลับมาแล้ว กับพี่หมีอ่ะพี่ป๊าป๊าเรียก
อ้าว ว่าไง
พี่ป๊าป๊าเรียก
อเมริกาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ป๊าป๊าเรียก
อะไรอ่ะ
อะไร จริงเหรอ จริงเหรอ
พี่ผู้ตื่นเต้นมากเลย เขาไม่กล้าเรียกเขาเข้าบ้านเลยคิว
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นนะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับใครอ่ะใครอ่ะ
พี่เมนเนตไงน้อง Ikq LeBron
สวัสดีครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ
พูดไทยไม่ค่อยชัดอิคคิวก็ต้องสอนเขาด้วยดิ
ชูใช่ไหม
อ๋อ
เออ
อันนี้ใช่บ้าน
เขาพูดไทยได้นี่นา
ไม่ใช่ไงบ้าน
พูดไม่ค่อยชัด
Ikq LeBron ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลยนี่
ทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนเลย
ใช่ไหม พี่ไปอเมริกามาพี่กลับมาแล้ว อันนี้
พี่ลองถอดหน้าให้
เฮ้ยถอดหน้าได้ไงอันนี้ใคร
ไม่รู้
อ้าว
พี่คิวพี่เขา
พี่เนทมีของให้ด้วยไหมครับ
มีของให้มาวันนี้วันเกิดอิคคิวเลบอนใช่ไหม อันนี้ให้ของอิคคิว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝากให้เจ้าตัวเล็กเลบอน
เลบอน
เลบอนอยู่
เลบอนมาเอาเร็ว ให้เลบอนเลยครับ
เมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลย shake hand ไหมอ่ะแจ็คหน่อยวันนี้วันเกิดใคร อิคคิวขอให้อิคคิวสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วก็เป็นพี่ชายที่ดีของเลบอนด้วยนะครับผมติดตามช่องได้ที่ช่องไหนนะฮะ
อิคคิวเลบอน
มีอะไรจะพูดกับพี่เนทไหมลูกพี่เนทมาถึงบ้าน
ใช่ไหม
พี่เนทถึงบ้านเมียจะพูดไหม
พี่เนทผมทองมากเลยเนี่ย
ฮะมีอะไรจะพูดไหม ฮะ
ใช่ไหม
มีอะไรจะพูดไหมลูก
ขอให้พี่เนทสุขภาพแข็งแรง
พี่ต้องขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง วันเกิดหนู
หมายถึงพูดแบบมีขอบคุณอะไรไหมเข้ามาเนี่ย
ขอบคุณพี่เนทที่มาหาอิคคิวเลบอนนะครับแล้วก็ผมก็ติดตามช่องพี่อยู่นะครับ
ครับผมพี่ก็ติดตามช่องของน้องอยู่นะครับ Ikq LeBron ติดตามต่อไปนะฮะ
ผมติดตามช่องพี่ตลอดเลยดูทุกคลิปเลย
ไม้เมนเนแล้วฮะ
โดยเฉพาะไอเพลงอะไรเนี่ยไอ กิ้งกือตกส่างอะครับ
ไม่ใช่ช่องผมแล้วห้องนั้น
อ๋ออันนี้ไม่ใช่พีเสดิร์ดครับ
ไม่ใช่ครับผมใช่ไหม
แต่ว่าทำไมหน้าพี่เนทเหมือนเซนิสึเลยครับ
เหมือนไหมครับ
เออ
ดูผมพี่เนทไหมฮะ
ไหนลองกด
พี่เนทเป็น แต่ในคลิปพี่เนทเป็นสีดำนะ
อ้าวจริงเหรอนี่ก็ติดตามช่องพี่เนทเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ติดตามครับ
อันนี้ใช่ไหมใช่พี่เนทไหม
ไม่ใช่
แล้วนี่ของใครแล้วครับเนี่ย
อ๋อเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
เซอร์ไพรส์
เอาไม่ใช่เนี่ย
คุณพ่อติดต่อใครไปนะฮะ
ติดต่อมาแมกเนต
ไมเมนเนตติดอยู่อเมริกาไงอันนี้เลยได้พี่เน็ตเหนื่อยมาแทน
อ๋อพี่เน็ตเหนื่อย
พี่เน็ตมาแทนเป็นไม้เน็ตเหนื่อยแทน
โอเค
พี่เน็ตเขาอยู่อเมริกานะเขาเลยได้พี่เหนื่อยมาแทน แวะเอาของขวัญจากคุณพ่อกอฟและคุณแม่แนนมาให้นะฮะ
ครับ
ครับอ๋อชอบดูเรื่องนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอเค
พี่เหนื่อยมากครับ
งั้นวิกผมเนี่ยของใครพี่เหนื่อยขอได้ไหม พี่เหนื่อยขอได้ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นไหมเมื่อกี้ที่รู้ว่ามาเน็ตมา
ตื่นเต้นแต่มันไม่ใช่ไมเวกเน็ตเพราะเขาอยู่อเมริกา
ก็ใช่ไงเพราะเขาติดธุระนี่เลยให้พี่เหนื่อยมาแทน
มาจากอูกันดาแทน
นี่
นะฮะ
นี่มาแมกเน็ตเขมรลูก
ไมเน็ต
ครับ
เป็นพี่เน็ตเป็นพี่เหนื่อยเน็ตแทน
โอเคครับ โอเคไหม
ตัวเล็กงงอยู่
โอ้
งงกันทั้งหมดเลย
โอเค
เชื่อมัน magnet จริงๆแต่ตอนมาดูเอ้ยมันใช่หรือเปล่า
มีสงสัยด้วย
เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะเมื่อเช้าเซอร์ไพรส์ไปแล้วไงเมื่อเช้าเซอร์ไพรส์ได้ของแล้ววันนี้เอาแบบเอาฮานิดหน่อยได้ไหมฮาไหม
ฮา
เอาแบบนี้อีกไหมเซอร์ไพรส์แบบนี้
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวอีก2 วันเกิดพี่แล้วไม่รู้ว่าจะโดนอะไรไหม
ขอดูของรางวัลดีกว่า
พี่เอกเขาชอบทำคลิปอะไรทดสอบใช่ไหม วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าจะโยนอิคคิวกับเลบอนลงมาจากชั้น2ใครจะถึงพื้นก่อน
ไปเลยค่ะ
เอาไหมครับ หนีเลยนะ หนีพี่เนตเลยนะ
พี่เหนื่อยยังสวัสดียัง
บ๊ายบาย
ครับ
สุขนะครับทุกคนอิคคิวเลบอนเจอกันใหม่นะครับ
เจอกัน
Happy birthday.
คนละคนคนละคน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนครับอธิษฐานก่อน ว่าจะว่าไง
ต้องอธิษฐาน
ตอนเป็นเด็กหนูจะชอบพูด ตอนไหว้พระตอนไหว้พระหนูจะพูด ขอให้อะไร
อธิษฐานให้ตัวเองเป็นยังไงอ่ะ
อธิษฐานตัวเองอยากได้อะไร
พูดดังๆขอ
ให้คิวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้คิวไม่ดื้อนะ
ขออะไรอีก
ขออะไรที่เลวันบอกวันนี้
เลบอนอวยพรให้พี่คิวหน่อยเร็ว
ขอให้คิว สุขภาพดีแล้วก็อ่านหนังสือออกตอนโตไม่ต้องมีใครรอนะ
เป่าหัวเป่าหัวเลยเป่าหัวเลย
โอ้โห
ให้น้องเป่าด้วย
แล้วใครจะกล้ากิน
เออ